เก้าอี้ตัวนี้นะคะเป็นเก้าอี้สำนักงานรุ่น PL-171L ค่ะ โครงสร้างของเก้าอี้ตัวนี้นะคะทำจากพลาสติก PP ค่ะ และในส่วนของพนักพิงและตัวเบาะนะคะ หุ้มด้วยผ้าตะข่ายสีดำค่ะ เบาะนุ่มนั่งสบายมากๆค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น lumbar support หลังค่ะ ถูกออกแบบมาให้รองรับกับสรีระร่างกายของลูกค้าได้อย่างดีค่ะ รองรับและกระจายน้ำหนักในการเอนหลังได้ดีมากๆค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวโช้คกันบ้างนะคะ ตัวโช้คนะคะ ลูกค้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ ขาเก้าอี้ไนล่อนนะคะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 120 กิโลกรัมเลยนะคะ แข็งแรงมากๆค่ะ สินค้านะคะรับประกัน 1 ปีสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ Noble Office Furniture ค่ะ